สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ไม่ต้องตกใจกันว่าทำไมวันนี้หน้านี้แบบไม่มีอะไรเลย แต่ว่าข้างนี้แบบจัดเต็มมากเลยนะคะ ก็ในวันนี้เนี่ยเฟยจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องสำอางนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็น Kissy Kissy Milky Massage Oil นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวโปรดของเฟยเลยนะคะ คือเวลาเฟยล้างหน้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าแต่งหน้าจัดๆ หรือว่าเต็มๆอย่างเงี้ยเฟยจะใช้ที่มันเป็นน้ำมัน เพราะว่ามันจะล้างออกได้ง่ายกว่า แล้วก็อ่อนโยนกับผิวเรานะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เฟยชอบมาก เพราะว่ามันไม่อุดตันล้างหน้าได้สะอาด แล้วก็ไม่ทำให้หน้าเราแห้งด้วยนะคะ หน้าเราก็แบบคือยังนุ่มยังเด้งอยู่นะคะ ซึ่งเฟยชอบมากนะคะ ก็ในวันนี้จะมารีวิวให้ดูกันสั้นๆ ไม่มีอะไรมากมายนะ คะ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
Kissy Milky Massage Oil นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้บำรุงผิวกายก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นอโรมาหรือว่าจะใช้ล้างเครื่องสำอางก็ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถล้างเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางกันน้ำเมคอัพต่างๆนานา สามารถที่จะล้างออกได้ในตัวเดียวเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมี 2 กลิ่นด้วยกันนะคะ กลิ่นแรกจะเป็นกลิ่น original นะคะ จะเป็นแบบ lady เป็นแบบสาวหวานอะไรอย่างนี้นะ ส่วนอีกกลิ่นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกลิ่น Green Tea Rose จะเป็นกลิ่นแบบเซ็กซี่นะคะ จะเป็นกลิ่นกุหลาบนะคะ กับใบชาเขียว ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่แบบดูเย้ายวนน่าหลงไหลนะคะ ซึ่งก็ราคานะคะ 420 บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Kissy Kissy เลยนะคะ
โชว์กันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นคือที่จริงมันต้องถอดคอนแทคเลนส์ก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะขอล้างก่อนนะคะ ล้างหน้าก่อน มือไม่สะอาดนะคะ เพราะว่าแบบไปจับพวกเมคอัพหรือว่าโดนพวกอายแชโดว์อะไรเงี้ยมานะ ก็คือเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ซึ่งตัวที่จะใช้นะคะก็คือตัวนี้ Kissy Kissy นะคะ Milky Massage Oil นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะน่าใช้เนาะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ปริมาณ 100 ml นะคะ ซึ่งมันจะเป็น oil เป็นน้ำมันนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่ามันล้างได้ดีมาก แล้วก็สะอาดมากๆ หน้าแบบหน้านุ่มมากอะ่ะ คือหน้าดีๆนะคะ สำลีที่ไปใช้นะคะ ไปใช้ของวัตสันค่ะ ที่จริงคือไปจะแบบล้างในห้องน้ำนะ ก็คือไปจะนวดสำลีนี่แบบไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะคะ ก็คือล้างแล้วก็แบบเอาน้ำราดเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะมาเช็ดให้ดูกัน ก็คือเราสามารถใช้แบบสำลีนะคะ แล้วก็หยดอันนี้ใส่แล้วก็เช็ดได้นะคะ หรือว่าจะไปนวดนะคะ แล้วก็ค่อยล้างหน้าในห้องน้ำก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย แล้วแต่ความสะดวกว่าใครชอบแบบไหนนะคะ ซึ่งเฟยก็ใช้ได้ทั้งสองแบบนั่นแหละนะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นกลิ่นข้าวหอมลิ้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เนี่ยก็ประมาณนี้ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวถ้าเยอะมากมันจะมันเกินไป มันจะแบบ เวอร์เกินไปนะคะ เดี๋ยวเฟยจะล้างอะไรให้ดูก่อน ผิวหน้าก่อนแล้วกันนะ ปาดลงไปเลย นี่คือสีผิวจริงนะคะนี่ เฟยจะล้างออกจากผิวหน้าก่อนนะคะ จะล้างให้ดูข้างเดียวก่อน นี่คือสีผิวจริงของเฟยเห็นปะ ตกใจ หลับตานะคะ ค้างไว้ประมาณสัก10วินะคะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เช็ด คือโชคดีที่วันนี้ไม่ได้แต่งตาอะไรแบบจัดหนักไง ถ้าแต่งจัดหนักนี่แบบ ต้องใช้เวลานะคะ ก็เช็ดไปนะคะ ให้สะอาดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ สามารถแบบย้อนคิ้วได้นะคะ ขนคิ้วไม่หลุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำมันไง คือถ้าเป็นแบบน้ำหรือถ้ามันแบบว่าเป็นแบบน้ำหรืออะไรเงี้ย มันอาจจะแบบถูแล้วอาจจะขนคิ้วหลุดได้ แต่นี้ไม่หลุดนะคะ ยิ่งแบบเรานวดอย่างเงี้ย มันก็แบบได้ผ่อนคลายด้วย ก็เช็ดอีกรอบหนึ่งให้มัน สะอาด คือสามารถเช็ดแล้วก็แบบล้างหน้าได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้โฟมก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบอยากให้มันสะอาดเลยก็ใช้โฟมได้ ซึ่งเฟยก็จะใช้โฟมเหมือนกัน เพราะว่าคือบางทีเราก็ไม่รู้เราล้างสะอาดจริงไหมไง ก็ต้องล้างจนกว่ามันแบบจะเป็นสำลีสีขาวอะไรเงี้ยค่ะ เห็นไหม มันก็จะดูมันๆอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ผิวมันอาจจะกลัวแบบเฮ้ยมันจะอุดตันหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำมันใช่ไหม คือบอกเลยว่าตัวนี้ไม่อุดตันนะคะ สามารถใช้ได้ไม่อุดตัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำนม เดี๋ยวเฟยจะลองฉีดน้ำให้ดูกันว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นยังไง ทำให้ดูกันเลย เอาน้ำแร่ฉีด <laughs> รู้สึกเสียดายจังเลย เห็นปะ เนี่ยสีขาวๆนี่คือน้ำนมนะ มันจะเปลี่ยนเป็นน้ำนมนะคะ ฉีดให้ดู นี่ ที่มันไหลมาเนี่ยคือน้ำนมนะคะ มันจะเป็นสีขาวอย่างนี้เลย เนี่ยเดี๋ยวถูให้ดู มันจะเป็นสีขาว ซึ่งสีขาวนี้คือ น้ำนม มันจะเปลี่ยนจากน้ำมันเป็นน้ำนมนะ ซึ่งมันจะช่วยบำรุงผิวหน้าให้หน้าเราแบบนุ่ม คือบางทีเราล้างหน้าใช่ไหม มันจะหน้าแห้งได้อะไรได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะทำให้หน้าเรานุ่มขึ้น เห็นปะ นี่คือข้างที่ล้างหน้าแล้วผิวจริงนะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่ง แน่นมาก ก็จะเห็นความแตกต่างนะคะสองข้างนะคะ ซึ่งคือชอบเพราะว่าเนี่ยมันทำให้หน้านุ่มหน้าเด้งนะคะ แต่ว่า มันไม่อุดตันนั่นเองนะคะ บางทีเราอาจจะกลัวว่าแบบเฮ้ยมันเป็นน้ำมันนะมันต้องอุดตันผิวนะคะ คือไม่อุดตันแน่นอนนะคะ ตัวนี้สามารถล้างออกได้ทั้งเมคอัพกันน้ำหรือว่าเมคอัพปกติคือล้างออกหมดเลยนะคะ แล้วก็สะอาดด้วยนะคะ แต่ถ้าอยู่ในห้องน้ำก็แบบล้างหน้าไปได้เลยนะคะอันนี้คือแค่ทำให้ดูเฉยๆว่ามันล้างแล้วมันเป็นยังไงนะคะ เห็นไหม สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่เพจ Kissy Kissy เลยนะคะ เขาจะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยลองไปสอบถามดูนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากขนาดนั้นนะ ก็สามารถเอื้อมถึงได้อยู่นะคะ ซึ่งคือส่วนตัวเนี่ยเฟยชอบมาก แล้วก็ใช้มาได้แบบอันนี้ขวดที่3แล้วนะ คือเฟยใช้ไป2ขวดนะคะ แล้วก็อีก2ขวดเล็กด้วยนะคะ ซึ่งคือใช้มาแบบตั้งแต่เขาส่งมาให้ตั้งแต่คราวนู้นแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ยันตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะ เพราะว่ามันใช้ดีนะคะสำหรับวันนี้เฟยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดเฟยก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย